ไอ้เจ้า น้องใครอยากกินซ่าเจ้า แต่น้องบักกล้ากินเลือดกินเพียนะน้องเนี่ยได้ดีโอ้ยอีน้อยนี่มาเจอเบ้ยนะ <laughs> ถามอยู่นะนะครับเนาะอ่ะได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเนี่ยนะครับซ่าแบบขั้นโนวิทนะครับขั้นนิวบี้นะจ๊ะโอเค ก่อนอื่นอันนี้คือครัวซ่านะครับ ผมจิ้นนะครับครัวในเราอย่าเอาไปต้มก่อนนะจ๊ะแล้วก็ต้มครัวในให้มันสุกนะครับ ต่อไปเราจะมาใส่เพียนะครับ เพราะน้องเป็นหน้าใหม่อยู่นะครับสตาร์ทอีกกับปอแล้วนะจ๊ะอันนี้เป็นน้ำต้มครัวในนะครับ แล้วก็เป็นผงปรุงรสกาลงแดงเกลียวเมี่ยงนะครับ แล้วก็จะเป็นพริกลาบเนอะพริกลาบนี่ขายมากนักก็ใส่นักขายบะมากเพชรก็ต้องใส่นักนะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำปลาหน่อยนะ ถ้าเป็นผงวิเศษผงนัวกับป้าครัวไปแอลนี่ไข่มีก็ใส่นะครับ ใส่นักนัวนักใส่น้อยนัวน้อยไปใส่บะนัวนะครับผมเนาะอ่ะต่อไปนะครับเฮาก็จะเอาจิ้นเอยครัวในเอยที่เฮาต้มสุกตะกี้ผักเอยกู้อย่างนะครับผมเนาะโฮรวมไปกันเลยไม่ต้องใส่อย่างก่อนใส่อย่างหลังนะครับมันเสียเวลานะที่อื่นเพิ่นใส่อันนี้ก่อนนะคะ อันนั้นก่อนนะครับบ่ต้องนะเสียเวลาสุดท้ายไปอยู่ในกระมังเดียวกันนะครับผมเนาะผักมันก็จะมีผักไผ่หอมด้วนหอมป้อมนะครับหอมแดงเนอะจะไข่นะครับ แล้วก็จะเป็นพริกนะจ๊ะใครใส่อย่างก็ใส่บะมากก็ไม่ต้องใส่นะครับ แค่นี้แหละเรียบร้อยแล้วปรุงรสตามชอบนะอันนี้แหละนะครับก็คือซ่าแบบโนวิทนะ <laughs> ซ่าแบบกำลังเริ่มต้นนะครับผมเนาะและค่อยๆขยับเปิ้นทำอะไรค่อยๆขยับแรงไปแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นระดับ expert เนี่ยเปิ้นก็จะกินโคไนดิฟนะฮะนะ <laughs> ส่วนน้องเนี่ยมากินโคไนดิฟเป็นผู้เล่นขั้นโนวิทอยู่กินอี้ก็พอแล้วนะครับ มันยังแตนกันได้อยู่ก็ยังลำอยู่นะครับผมเนาะมาถึงเวลาอันสมควรนะครับปานเขาหนึ่งหัวแม่โป้งกีบไปเลยลูก <laughs> มา everybody ยอกสูตะยังคือนะฮะคืออยู่นะครับผมเนาะอ่ะโอเคกีบคนไอต่อลองเอาไปเนี่ยนะเจ้ายังคือ